โอเคสวัสดีทุกคนนะกลับมาพบกับ Heroes Reborn อีกนะครับ มีปัญหาเรื่องการไลฟ์นิดหน่อยนะ แป๊บนะ โอเค น่าจะขึ้นแล้วแหละ โอเค มา น่าจะมาแล้วนะ โทษที มาช้าประมาณ10 นาทีนะ มีปัญหาเรื่องไลฟ์นิดหน่อยเห็น Facebook แจ้งเตือนว่าคลิปที่ไลฟ์เนี่ยให้ดาวน์โหลดเอาไว้อะไรเงี้ย เพราะว่าเหมือนกับจะลบนะ <laughs> ใช่ไหมเหมือนจะลบคลิปไลฟ์นะ โอเค มา ตอนนี้นี่รู้สึกว่าการประลองรอบนี้เนี่ยจะปรับนะครับ มีแจกอันดับ 1-5 เลยนะ ตอนแรก 1-3 นะก็ ปรับ DS ให้ลดลงนิดนึงนะ แต่ว่าได้ไปถึง 5 อันดับเลยนะ ผู้เล่นจะได้แบบว่าได้กันมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีแต้ม E พัดด้วยนะ สีเขียวรอบนี้เป็นสีเขียว โอเค มาดูอีเวนต์อื่นๆต่อ กิจกรรมรู้สึกว่าอาทิตย์หน้าเนี่ย น่าจะเข้าเป็นอีเวนต์ใหม่แล้วนะ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง เป็นอีเวนต์ใหม่ที่แต่ละเดือนนะก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นอีเวนต์สู้กับ GM ใช่ไหม โอเค อันนี้มีการปรับนะ ก็ให้โหวตนะ แล้วก็แจกพาราโตนนะ อีเวนต์อันนี้ก็เหมือนเดิมข้อความ ให้เลือกนะว่าจะเลือกอะไรใช่ไหมแล้วอันนี้ก็จะเป็น team fight นะ เชียร์ team fight กันโอเค มา เลยประมาณ10กว่านาทีอันนี้นิดหนึ่งนะ มา ดูหน่อยสิว่า อันดับหนึ่งโอ้โหนำโมเมนต์อันดับหนึ่งเลยนะ โอ้โหมี40,000กว่าแต้มเลยนะ33ฮีโร่ไหนเข้าไปดูหน่อยสิ รู้สึกเล่นเป็นอาชีพ ระเบิดงั้นเหรอตัวหลัก ใช้เป็นโอ้โหเคาทูนะ เคาทูเป็นแบบว่าเต่าดำด้วยโอ้โหอันนี้น่าจะเลือดเยอะ ตัว damage ตัวกลางเป็นริปโป้ริปโป้รู้สึกว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมีการปรับนะ ให้มัน น่าจะได้ของเร็วขึ้นนะ จากรู้สึกจะ4วันใช่ไหมอาจจะเหลือ3วันอะดูอีกทีหนึ่งนะ ริปโป้เนี่ยรู้สึกว่าตัวไปยืนในเอาไปบริหารในเมืองเนี่ย มันจะได้กล่องสุ่ม กล่องสุ่มริปโป้นะ ก็จะมี drop อาวุธริปโป้มาด้วยนะ ใส่ผ้าคลุมม้าเฉียว ใส่มังกรเขียวรอบนี้รู้สึกว่านามวินจะเล่น ผสมผสานนะ เป็น damage กายภาพด้วย แล้วก็เป็นเวทมนต์ด้วยนะ โอ้กุนซือนี่ใส่พัดอย่างเอาเรื่อง ใส่ซูมาอี้ด้วยนะผ้าคลุม แล้วก็ตัวหลังเป็นเตียวเซียนเหมือนเดิมนะ เตียวเซียนนี่ก็ buff เร็วนะครับ อันนี้น่าจะ buff เลือด buff ถึกนี่นะโหเกาะมา2,200เลยนะ มา ดูกันว่าจะโหดขนาดไหนนะ รอบที่แล้วก็เล่นเป็นสาย INT 2ตัวเลยนะ ตีไม่ค่อยโดนเพราะเจอสาย lucky ใช่ไหมเจอสาย lucky ก็หลบได้นะ โอ้ buff ผ้าคลุมด้วย buff เต่าดำโอ้โห buff ยับเลยนะ เกาะไป2,800โอ้โหเลือด14,000โอ้โหยิงอย่างโหด เอาเรื่องรอบนี้ นะโมมินที่หนึ่งอยู่นะตอนนี้โหอย่างโหดเลย ต้องเล่นสายผสมผสานนะครับอย่างนี้ก็โอเคนะ อันนี้เซเว่นอีเลฟเว่น <laughs> อันนี้เซเว่นนี่แชมป์เก่าตอนนี้โอ้โหแต้มไปอยู่ที่อันดับหนึ่งแทบหมดเลยนะ ดูตัวเซเว่นสิ เซเว่นตัวหลักเล่นเป็นนักฆ่ามีถอดตัวด้วยนะ ไม่ให้ดูนะเอาใส่ขวานอันนี้รู้สึกเป็นขวานของซีหลงมั้งเนี่ย damage บอก800เลยนะ ถอดตัวนะยังไม่ใส่ของอะไรยังไม่ใส่นะมีถอดของมีถอดตัวด้วยนะ เลิฟเลิฟแอด ขอลิปโป้หน่อยจ้ะ <laughs> ถอดตัวนะโอ้โหไม่รู้เลยว่าตัวกลางอะไรนะอาจจะยังไม่เปิดเผยต้องรอมานะ5 นาทีสุดท้ายนะน่าจะตีกันยับอยู่ แต่เป็นเบ้งเฮกแนวหน้านะแล้วก็เป็นบังทองข้างหลังนะ ตัว SR ส่วนใหญ่จะใช้เป็นเตียวเซียนกันนะเพราะเตียวเซียนเนี่ย buff เพิ่มความเร็วนะเพิ่ม speed buff กันยับเลย ละโอ้โหอันนี้น่าใส่หนังสือระดับ4ป่ะยิงไฟหมู่นะเมื่อกี้ ตีอย่างยับลักกี้ฮะแอดมินไปใส่ลักกี้หลบเวทได้ <laughs> แต่ก็หลบไม่ได้ 100% นะ นี่โดนมั่ง เรียบร้อย โอ้มีถอดตัวกลางด้วยนะ เอาเรื่องมาดูทาดานะนี่ก็จะเป็นอันดับ top 3อาทิตย์ที่แล้วนะ อันดับ3มั้งเนี่ย ดูซิมีตัวไหม อ๋อใส่เป็นชุดอ๋อเปิดชุดคอร์สมาด้วยนะอันนี้เขาเปิดได้ตัวแรกเลยมั้งซันต้า น่าจะเป็นลิปโป้ปะเนี่ย <laughs> ใส่งานลิปโป้ไม่แน่ใจเป็นลิปโป้หรือเปล่านะตัวหลังตอนนี้รู้สึกชุดคอร์สจะเป็นตัวโรมันนะโหโล่อย่างใหญ่โคตรเท่ ใช้ 20 DS เปิดนะเหมือนจะเปิดได้กัน2คนแล้วนะ รู้สึกว่าอันดับ2ของอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็เปิดเหมือนกันนะ เนี่ยเขาได้ DS ไปเขาก็เปิดเลยนะได้ไปเหมือนกัน1อัน อันนี้ก็ใส่ง้าวเหมือนกันอาจจะไม่ใช่ลิปโป้ก็ได้นะเพราะว่าใส่ง้าวลิปโป้2ตัวเลย อาชีพทวนใส่ได้นะแต่ว่าหนังสือยังไม่ได้ใส่นะ ผ้าคลุมสุไมอันนี้เน้นเร็วจัดๆเลยนะ เน้นเร็วนี้เน้น damage ใช้โจหยินเป็นตัวแทงนะโอ้ใช้โล่ทองด้วยสตาร์ชิลนะโจหยินนี่เป็นแบบสายถึกเลยนะ โอ้บวกเกาะ500บวกบล็อก25เลยนะ ตัวหลังก็เป็นเตียวเซียนเหมือนกันเลยนะ ดูซิว่าตัวซานต้านี่คือตัวอะไร buff ผ้าคลุมนะ โอ้ตัวชุดโรมันอย่างเท่ โล่อย่างใหญ่เลย ชุดคอร์สเนี่ยพอใส่ปุ๊บแล้วก็จะไม่รู้แล้วนะว่าเป็นตัวอะไรต้องดู skill ที่ปล่อยนะ Skill อลังการสุดดูเตียวเซียนฮิวหมู่รัวๆโอ้ใช้ท่านี้ด้วย โอ้โหเตียวเซียนตีอย่างโหดอะ ตัวอะไรวะเนี่ยอ๋อเป็นเวียงแบบนี้น่าจะเป็นเตียวหุยนะ อันนี้น่าเป็นจู่ลง เตียวหุยก็จู่ลงนะ เป็น skill ปักหอกลงมาเมื่อกี้นะ จีโน่เมื่อกี้ขึ้นมาอยู่อันดับ4นี่ขึ้นมาอันดับ3แล้ว ตัวใหม่มี30ตัวเลยนะเนี่ยโอเคขอดูซิ ทาดาเมื่อกี้หล่นลงไปแล้วนะ ใกล้เวลาได้10 นาทีเริ่มตีกันแล้วนะ เอ้าเล่นตัวเหมือนนาโมบินเลยปะเนี่ย คล้ายๆกันเลยนะ โอ้ยคล้ายกันเลยจัดทีมคล้ายกันเลยแต่ว่า item ใส่ไม่เหมือนกันนะ อันนี้ใช้กุยแกเหมือนกันนะ โอ้ใช้ได้อยู่นะเนี่ย โอเคใช้เตียวเซียนกันหมดเลย แต่ว่าอันนี้อาจจะของยังไม่เยอะนะไม่แน่ใจว่าเป็นตัวหลักไปหรือเปล่านะ แต่ลิปโป้เนี่ยส่วนใหญ่ก็ผู้เล่นจะใช้กันนะเอาไปยืนกันทั้งนั้นเลยนะเพื่ออาวุธลิปโป้นะ เดี๋ยวอาจจะปรับอาทิตย์หน้านะอาจจะปรับเดี๋ยวจะมีให้โหวตด้วยนะในตอนวันจันทร์นะ อาจจะให้โหวตว่าหินเริ่มต้นเนี่ยหิน sunstone เนี่ยจากทุกคนได้ 1,000 เนี่ย อาจจะปรับเป็น 1,500 หรือ 2,000 นะเดี๋ยวให้โหวตกัน อันนี้ใช้งาวลิปโป้กันหมดเลยนะแต่ลิปโป้เนี่ยต้องเอาตัวไปยืนก่อนนะถ้ายืนจะได้กล่องลิปโป้นะ ใช้เวลาประมาณ4 วันนะยืนเต็มๆ4 วันถึงจะ drop นะ โอเค อันนี้ใช้ตัวละครคล้ายๆกับนาโมบินเลยเนี่ย ลิปโป้เป็น damage ตรงกลางเป็น damage กายภาพอันนี้ผู้เล่นเริ่มเล่นผสมกันแล้วนะ ไม่เล่นสายใดสายหนึ่งแล้ว เพราะถ้าสายนักเวทเลยก็อาจจะโดนสาย lucky สวนได้นะเพราะว่า เวทมนต์มันตี lucky ไม่โดนนะครับ แต่สาย lucky ก็จะโดนสายตีกายภาพอยู่ดีนะ ก็ต้องมีบล็อกหรือว่าเป็นสาย เคาน์เตอร์นะ เพื่อตีสวนกลับกันกายภาพปกตินะ โอ้เตียวเซียนโหดทั้งนั้นเลยนะแต่ละคน ฮิวรัวๆเตียวเซียนนี่เร็วจัดเลยนะตีก่อน โดน skill ของนกฟีนิกซ์นะดู skill อลังการมาก อันนี้คือใส่นกฟีนิกซ์นะแล้วจะมี skill พิเศษของนกฟีนิกซ์เมื่อกี้นั้นระเบิดท่าไฟนั้นแรงอยู่นะ ตึ้มเมื่อกี้นี่กระเด็นเหมือนกัน อันนี้ขึ้นมาที่2แล้วนะ ดูซิ ตอนนี้ตีกันอยู่นะเหมือนผู้เล่นตีอยู่ตอนนี้เหลือประมาณ9 นาทีนะโอ้โหนี่เป็นสาย buff หมดเลยนะ โอ้ โจหยิน เข้าทูเตียนอุยนะตัว buff หมดเลยเนี่ยอันนี้ใช้ Flying Dagger ด้วยนะโอ้ lucky บวก30เลยนะ รู้สึกจะเป็นมีดพิเศษของขุนพลนะ โอ้นี่เป็นสาย buff เหรอ โหมีกระบี่ชิงกังด้วยอย่างเท่ โอ้ใส่สาย lucky กันหมดเลยนะเหมือนเขาจะเป็นสาย buff หลบนะ ลองดูซิเดี๋ยวดูเตียวเซียนซิ เตียวเซียนก็มีเต่าดำจริงๆเต่าดำใส่เตียวเซียนก็อ๋อเอาไว้ buff โอเค โอ้ใส่เสือขาวกันหมดเลยนะเนี่ย เสือขาวก็จะมี skill พิเศษของเสือขาวคล้ายๆนกฟีนิกซ์เมื่อกี้แหละ ไหนดูซิโหดขนาดไหน ทีมนี้ เป็นตัว buff ถึก3ตัว4ตัว buff นะโอ้โห buff กระจายอ่ะ เอาแล้วเจอสาย buff นะอย่างโหดเลย ดูซิว่าจะถึกขนาดไหน โอ้เลือดแต่ละตัวนี่หลักหมื่นขึ้นหมดเลยเหรอเนี่ยดูดิ3ตัวนี่30,000โอ้โลฟาดเป็นพันนะ โอ้โลฟาดแรงจัดเลย โอ้โหเจอโลฟาดเข้าไป อุ้ยโจหยินยังโหดอะ โจหยินโหดมากนะ เอาโล่ฟาดแรงมากนะ เมื่อกี้ดูไปแล้วใช่ไหมตอนนี้เหลือประมาณ8นาทีนะ มาดูต่อเลยมี18ตัวเหรอเนี่ย โอ้เดี๋ยวกันนะโอ้โหนี่ตัวหลอกแน่นอนนะใส่ตัวหลอกแล้วผู้เล่น อ้วนเซียวไม่ใส่ของด้วยนะ โอ้โหไม่ค่อยใส่ของอันนี้ผู้เล่นเขาแบบต้องรอ5ทีสุดท้ายก็ถึงจะใส่ตัวกันนะ อันนี้น่าเป็นตัวหลอกนะ อันนี้รู้สึกจะเป็นขุนพลธาตุเอระดับ A ด้วยนะ <laughs> มีตัวหลอกด้วย โอ้โหอ้วนเซียวโยนระเบิดใส่โอ้โหโยนระเบิดรัวๆนั่นแน่มีฮิวด้วย นี่ตัวหลอกอ่ะเนี่ยทำไมตีแรงจัง แต่เขายังไม่ใส่ของนะยังไม่ใส่ของเท่าไหร่นะ โดนเคาน์เตอร์ โดนเคาน์เตอร์กลับนะ โอ้โหฮิวรัวๆ1,900เลยเหรอ โอเค ชาร์กนะโอ้โหมี56ตัวนะโอ้โหอย่างเยอะ อันนี้ผู้เล่นที่เติมหนักสุดเลยนะ ดูชาร์กสิ โอ้โหเหมือนเดิมนะชุดคอร์สนะชุดนินจาหมดเลยนะอย่างเท่ ใส่ดาบด้วยดาบสั้นเหมือนกันนะ ใส่แหวนบูลิงอันนี้เป็นใส่เกาะ ใส่เกาะซี่หลงนะ โอ้บวก armor 1,000เลยนะบวกบล็อก50อ่ะ โอ้ตัวนี้เป็นสายบล็อกเลยนะเนี่ยโอ้ใส่ซี่หลงกันหมดเลยนะบล็อก50หมดเลยอ่ะ อันนี้เป็นลิปโป้แน่เลยนะมีง้าว กีนภา ไม่รู้ตัวอะไรเลยนะเพราะว่าใส่ชุดคอสเป็นนินจาหมดเลยนะ ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะต้องดู skill เอาถึงจะรู้ ดูซิว่าตัวอะไรกันบ้างนะ เหมือนจะโหดเลยนะเนี่ยเลือดเป็นหมื่นกันหมดเลยตอนนี้15,000โอ้โหตัวนี้15,000 16,000 17,000โอ้โหยังไม่หยุด โอ้เลือด17,000อ่ะโอ้โหโดน skill ลิปโป้นะ ลิปโป้แน่นอนนะมีปักเงากีนภาเข้าไปนะ เรียบร้อยไม่รู้ตัวกลางอะไรด้วยเนี่ย โอ้ชาร์กอย่างโหดอ่ะ เป็นผู้เล่นติดอันดับหนึ่งอยู่นะ ตอนนี้เหลือกี่นาทีเหลือประมาณ6นาทีได้ดูจาวิทหน่อยสิ โอ้ยังโหดเลย โอ้จาวิทนี่ มีซ่อนตัวหลังสุดโอ้ใส่ตุ๊กตาเสือขาวน่ารักจัดเลย ค่าฟรีเนี่ยเป็นค่าหลบกายภาพนะครับถ้าฟรีกับค่าฮิตเนี่ยมันจะหักลบกันนะถ้าฮิตเราน้อยกว่าฟรีเยอะเนี่ยก็จะหลบได้แอนิเมชันมันจะเป็นกระโดดหลบนะ เวลาฟันไม่โดน ใช้เบ้งเฮกนะโอ้ใช้กาตานะซามูไรเหรอเนี่ย แล้วก็ตัวกลางเป็นกวนอูแฮะ จริงๆต้องใส่งากวนอูนะแต่ damage แรงมาก ลิปโป้นะตัวหลังอันนี้ก็เป็นสาย damage กายภาพเลยนะ ดูซิ เอาเบ้งเฮกมาแทงข้างหน้านะกวนอู2แล้วก็ลิปโป้3นะ แต่ตัว SSR ไม่รู้ตัวอะไรนะใส่เป็นชุดคอร์สเอาไว้นะ เรียบร้อยโดนลิปโป้ปักเงาทีเดียวโอ้แรงนะเนี่ย โอ้ damage แรงจัดเลย5 นาทีสุดท้าย อันนี้โอ้หล่นลงมาอันนี้หล่นลงมานะ หล่นลงมาอ้าวยังไงเริ่มตีแล้วตอนนี้มาดูจิมเซเว่นสิ โอ้จิมเซเว่นเขาเปิดชุดคอร์สได้นะเหมือนกับเขาชนะอันดับ2ใช่ไหมอาทิตย์ที่แล้ว ก็เปิดเลยนะเตียวหุยหรือเปล่าเนี่ยโอ้ใช้เป็น ทวนอสรพิษนะเป็นเตียวหุยนะ แต่ไม่แน่ใจจะไม่ใช่เตียวหุยใส่ก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นอาชีพเงาอาชีพตัว spearman นะ สามารถใส่ได้ทั้งสองแบบ แต่ข้างหลังนี่เป็นกุยแกไอ้ไม่ใช่กุยแกเป็นบางทองนะ ก็เป็นผสมกัน ตัวหน้านี่เป็นตัว buff นะโอ้ลักเป็นสาย lucky นะ สาย lucky AGI ตัวกลางนี่ไม่แน่ใจเป็นลิปโป้หรือเปล่านะหรือเป็นเตียวหุยนะ ก็ยังเป็นเตียวเซียนอยู่ดีเตียวเซียนใส่ตุ๊กตาฟีนิกซ์ด้วยนะดูซิ เป็นชุดโรมันนะ อาทิตย์หน้าน่าจะเปลี่ยนชุดอีกแล้วนะมีชุด costume หลายชุดนะครับก็เปิดได้นะใช้20 DS ก็เปิดได้เลยนะที่ shop โอกาสออก costume เยอะนะค่อนข้างเยอะ โอ้โห ตัวอะไรเนี่ย ลิปโป้แน่เลย โอ้เป็นสาย buff นะ buff สถานะดูสถานะผิดปกติกระจุยกระจายเลยนะ โดนเคาน์เตอร์นะตีไม่ได้นะ นี่ไงตีอย่างแรง โอ้เป็นลิปโป้โอเค โหดงั้นเนี่ย เอาเรื่อง ตอนนี้ยังไม่ตีกันเหรอเนี่ยก็เหมือนมีสลับตำแหน่งนะ มีเหมือนกันตอนนี้เริ่มตีกันแล้วนะช้าขยับขึ้นมานิดนึงนะ นาโมบินยังอยู่อันดับหนึ่งอยู่เนี่ย โหดจัดตอนนี้เหลือประมาณ3 นาทีนะ ไม่ถึง3 นาทีแล้วประมาณ3 นาทีได้นะ ดูอันดับที่แล้วก่อน อ๋อเซเว่นอีเลฟเว่นอันดับหนึ่งนะ จิมเซเว่นที่2แล้วก็ทาดาที่3นะ ตอนนี้ประมาณ2 นาทีได้ ดูซิ ขอดู shop ก่อนแล้วหนึ่ง น่าจะทันอยู่ shop ที่เปิด DS ตอนนี้ยังเป็นโรมันอยู่นะ โอกาส costume 30แต่ว่ามันก็ drop ออกค่อนข้างดีนะออกค่อนข้างดี ใช้ DS เปิดได้เลยนะ ดูสิ นาทีสุดท้ายโอ้โหนาโมบินยังอยู่อันดับหนึ่งนะเนี่ย ยังโหดอะ ยังโหดเลยขอจะเข้าไปดูอีกรอบนึง เปลี่ยนตัวหรือเปล่าเนี่ย อ๋อตัวเดิมเลยนะโอ้ยังโหดเลยไม่มีใครเอาลงเหรอเนี่ย2 นาทีสุดท้ายยังเหมือนชุดเดิมนะ น่าเป็นตัวหลักแล้วนะไม่น่าจะได้ถอดนะน่าจะเป็นตัวหลักแล้วนะ มาดูกันว่าจะได้แชมป์หรือเปล่าประมาณ2 นาทีสุดท้ายนะ ตอนนี้แหละเขาจะตีกันยับยับเลยนะหลังบ้านเขาตีกันอยู่นะตอนนี้ ผู้เล่นแต่ละคนรอประมาณนาที2 นาทีสุดท้ายเขาใส่ตัวกันนะ บางทีก็เอาตัวหลอกมาหลอกเกมนะไม่ให้ดูนะว่าใส่อะไรบ้าง ลิปโป้เป็นตัว damage หลักนะรอบนี้แล้วก็กุยแกด้านหลังก็เป็น damage ทั้งเวทแล้วก็กายภาพเลยนะ โหกุยแกตี900เหรอเนี่ย9,000 7,000โอ้โหมีตีคีด้วยนะเมื่อกี้ เป็น spell คีเวทมนต์นะนาทีสุดท้ายแล้วตอนนี้ โอ้นาโมบินที่1เอาไม่ลงเหรอเนี่ย40,000 กว่านะ ไม่ลงทุกคนดูดีว่าจะอันดับ เอาเซเว่นหล่นลงมาแล้วนะแชมป์เก่านะหล่นลงมาเอาช้าก็หล่นลงมานะเอาจาวิทก็หล่นลงมายังไงเนี่ย ดูสิ นาทีสุดท้ายรีหรือยังนะยังนะโอ้นาโมบินที่1เลยโห45,000แสดงว่ามีคนไปตีอยู่เหมือนกันแล้วเนี่ยแต่เอาไม่ลงนะ ตีไม่ลงแล้ว44,000นะถ้าโดนตีอยู่แล้วเนี่ยเอาไม่ลงไง เอาแล้วไงแชมป์ใหม่ปะเนี่ย ยังไม่รีนาทีสุดท้ายนะทีสุดท้ายตอนนี้เอาไม่ลงนะ 45,000อยู่ ดูกันว่าใครได้ที่2อันนี้รู้สึกจะได้5อันดับนะรอบนี้แจกรางวัลเป็น5อันดับนะ กดเคลมได้เลยนะใครที่ติดอันดับนะ แนะนำว่าวันนี้ก็กดได้เลยนะเดี๋ยวพอ reset ปุ๊บหรือเอาพรุ่งนี้ก็กดได้เลยนะครับ ก่อน reset เซิร์ฟก็ได้นะ หรือยังรีแล้วนะ ใครได้อันดับหนึ่งโอ้โหนาโมบินที่1นะติงตองที่2นะแล้วจีโน่ที่3ทาดาที่4นะแล้วก็จิมเซเว่นที่7ไม่ใช่จิมเซเว่นที่5นะจิมเซเว่นที่5โอ้โหนาโมบินอันดับ1แล้วนะขึ้นมาเป็นที่1ได้เลยเนี่ย อันนี้ผู้เล่นเก่านะครับ โอ้อย่างโหด45,000นะ โอ้โหเอาไม่ลง สุดยอดโอ้โหอย่างโหดเลยนะ ได้แชมป์สักทีนะ <laughs> เห็นไม่ได้แชมป์มาหลายอาทิตย์แล้วนะนาโมบินโอเค ก็ EP นี้ประมาณนี้นะใครไปเปิดชุดก็ไปเปิดชุดคอร์สได้นะครับ โอ้หลังบ้านเขาตีกันยับเลยแต่เหมือนจะสู้ไม่ได้นะสู้นาโมวินไม่ได้นะโอ้แชมป์โหดเลย รอบนี้ เดี๋ยว น่าจะวันจันทร์เนี่ยเดี๋ยววันจันทร์จะมีให้โหวตนะว่าจะปรับซันโตนเพิ่มขึ้นไหมนะ โอ้45,000เลยนะเอาไม่ลง ดูอันดับ2มีแค่700 751เนี่ย โอ้แสดงว่าโหดจริง โหดสุดๆเลยโอเค EP นี้น่าจะประมาณนี้นะเดี๋ยวเจอใหม่ part หน้าด้วยก่อนแล้วสวัสดีจ้าเขา อาโมวินบอกได้แชมป์สักทีนะ